Solana เอ วักซ์ Helium นะก็เป็น Grant นะเป็น Asset Gain this year what's next นะครับก็เป็น สาม ตัวที่ได้รับการยกย่องว่าขึ้นเยอะสุดนะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ What next ก็คือแล้วตัวอะไรต่อไป นั่นน่ะดิ เมื่อวานเราก็คุยกันหลายตัวนะ ก่อนหน้านี้ก็จะบอกว่าแจกกาวไม่มีหรอกก็อยากให้แชร์ไงเราก็ก่อนหน้านี้เราก็มีพูดเรื่องพวกนั้นไปนะคุณก็ไปดูแล้วกันนะแล้วก็มี แอล หนึ่ง หลายๆตัวที่ก็โผล่ขึ้นมา เดี๋ยววันนี้ก็จะพูด แอล หนึ่ง บางตัวที่ก็แพมๆขึ้นมานะแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกตัวที่ผมพูดมันจะขึ้นนะมันไม่ใช่เป็นการแนะนำการลงทุนเราให้ข้อมูลเฉยๆนะครับส่วน เงินของท่านท่านตัดสินใจเองนะฮะอย่าไป อย่าไปอะไรมากโอเคไม่งั้นเนี่ยผมก็จะพูดอะไรไม่ได้เลยซะทีเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อย work นะ บางทีเราก็ เหมือนเพื่อนคุยกันอะเพราะเวลาเพื่อนคุยกันให้ฟังเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนตามเพื่อนนะเปล่าวะ แค่นั้นเองมันคิดสภาพเรานั่งคุยกับเพื่อนอะเพื่อนซื้อตัวเนี้ยแล้วเราต้องซื้อด้วยหรอมันก็ไม่ใช่ถูกป่ะแต่ว่าเราก็คล้ายๆกับมาเมาส์มอยแล้วกันรายการเรามันจะเป็นประมาณนี้นะฮะก็มีฝั่งซีเรียสบ้างฝั่งสบายๆบ้างนะฮะอ่ะดูต่อ Bonk นี่ what's the next Bonk อืม Bonk มันขึ้นมาเยอะถูกป่ะขึ้นเยอะจนตกใจนะตกใจจริงๆนะแม้กระทั่งคนที่ถือ Bonk แต่ต้นต้นต้นอ่ะขึ้นมาเยอะเงี้ยผมว่าก็มีเสียวอ่ะ มีเสียวก็คือว่าแล้ว Bonk เนี่ย เป็นเหรียญมีมบน Solana ที่ก็ขึ้นมาแบบหนักมาแล้วก็ขึ้นสูงมากด้วยนะครับสูงจน สูงจนเสียวอะนะฮะเสียวในที่นี้คือก็ต้องต้องต้องดูดีๆนะเพื่อนๆ ก็มีมมันก็มีความน่ารักอยู่มันก็ได้จุดหนึ่งนะฮะแต่ว่ามีมก็คือมีมนะถึงจุดหนึ่งมันจะต้องมีการย่อหรือเหรียญอะไรใดๆก็ตามมันจะขึ้นต่อไปยาวๆไม่ได้นะฮะมันก็จะมีจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยใคร เอ่อ ที พี ได้ก็ ที พี ตังออกมาก่อนเด้อนะฮะแล้วก็เก็บ store of value บางส่วนไว้นะครับเราจะได้รู้สึกว่าเราได้อะไรขึ้นมาบ้างนะนี่คือคำเตือนเอ่อ จุดนี้ไม่ใช่จุดดีที่จะเข้าแล้วแต่ว่ามีแต่คนถามว่าจะขายเมื่อไหร่ดีนะครับสำหรับ Bonk เอ่อแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่หลายคนถามต่อก็คือโอ้โหมีมันไม่ได้มีตัวเดียวไหมพี่มันจะอาจจะต้องมีตัวอื่นอีกหรือเปล่านะฮะถ้าเกิด เอ่อ Bonk มันขึ้นได้มันอาจจะมีมีมอื่นไหมเพราะว่าเอ่อ Ethereum ยังมีหลายมีมเลยนะฮะสมัยชิบะดังเนี่ยมันก็มีอากิตะใช่ไหมอีคู่หูแฟนของมันนะนะฮะไปชิบะมันตัวผู้ไงแล้วอากิตะตัวเมียนะฮะก็เป็นเป็นแฟนของชิบะก็ก็ตอนนั้นก็ขยับตามกันอยู่นะขึ้นตามกันอยู่พอสมควรนะฮะแล้ว Bonk มันจะมีบ้างไหมพี่แบบว่าคู่หูของมันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับปรากฏว่าเฮ้ยมันมีคนเริ่มทำไว้ซึ่งก็น่าสนใจนะแล้วก็มีการขึ้นขึ้นมาพอสมควรแต่ก็ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนอีกนะบอกไว้ก่อนแต่แค่อยากเล่าให้ฟังนะมันเป็นข่าวหลายคนบอกว่าพี่บิ๊กไม่ทราบข่าวหรอจริงๆรู้แต่ว่า ไอ้ข่าวพวกนี้มันมันลำบากในการนำเสนอนะบางทีก็ มันมันไม่ไม่เพื่อนๆก็รู้อยู่นะฮะก็ว่ากันใช้วิจารณญาณแล้วกันนะฮะก็พาไปดูอีกเหรียญหนึ่งที่ตอนนี้ก็ได้รับการพูดถึงนะฮะ Dog with Hat <laughs> กูละปวดหัว Dog with Hat หมา หมาที่มากับหมวกนะฮะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเออมันชื่อ Dog with Hat นะ แล้วก็เอ่อ ดับเบิลยู ไอ เอฟ นะครับปรากฏว่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาน่าสนใจนะ ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันนะฮะแต่ว่าคอกเอ่อคอกคอกก็คอกก็อีกคอกมันอีก chain หนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคอกก็มาช่วงนี้มีมกำลังมานะครับ Dog with Hat ดับเบิลยู ไอ เอฟ เนี่ยก็โอ้น่าสนใจถามว่าขึ้นมาเยอะไหมก็เยอะพอสมควร แต่ว่าถ้าจะขึ้นแบบระดับมีมตัวอื่นมันมันยังได้อีกไหมอะไรเงี้ยหลายคนก็เริ่มตั้งคำถามนะฮะก็เนี่ยเลยเอามาให้ดูเฉยๆ Dog with Hat หมาหมาที่มีหมวก อี Dog with Hat นี่ก็ได้รับการคาดหมายไม่ไม่รู้นะว่าจะเป็น second meme ของของฝั่งอ่า Solana หรือเปล่าอ่าประมาณนี้ โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้อะไรก็มาสัตว์มาเต็มเลยนะมีมีคอกแล้วก็มี Dog with Hat มาอีกนะฮะอ่ะว่าไปอ่ะพาไปดูอีกเหรียญหนึ่งแล้วกัน เหรียญไซนะฮะไซไซอะไรว่าไปนะครับ แอล หนึ่ง ตัวใหม่มาอีกแล้วนะฮะ แอล หนึ่ง ตัวใหม่มาอีกแล้ว แล้วเหรียญไซไม่ใช่ตัวใหม่หรอก แต่ว่ามันก็มีมานานแล้วล่ะ แต่ว่ามันขึ้น all time high นะฮะเอาเป็นว่าตัวใหม่ในที่นี้คือมาอีกแล้วอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะ ขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ Skyrocket อีกเช่นกันนะครับสำหรับ เอ่อ Layer วันนะ Blockchain Optimism Optimize Speed ก็เหมือนเดิมแหละมา แอล หนึ่ง สไตล์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กำลังทำผลงานได้ดีนะในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ใส่ก็ขึ้นนะฮะส่วนตัวยังไม่ได้หาข้อมูลอะไรเยอะมากนะกับไอ้ network นี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเห็นมันขึ้นก็เลยหยิบมารายงานก่อนนะฮะมีการทำ Ecosystem หลาย ๆ ตัว มีการทำ วี สอง ที่ผมไปค้นมานะครับแล้วก็มีการทำอัปเกรด Virtual Machine ด้วย Ethereum Virtual Machine เข้าไปแล้วในช่วงเดือนประมาณ November ที่ผ่านมาเนี่ย วี สอง ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เรื่องของราคามีการตอบสนองในช่วงนี้นะครับ ก็ดูกันต่อไปครับอืมนี้ช่วงนี้คึกคักนะ เข้าไปเล่นอะไรก็ระวังตัวกันนิดนึงเนอะนะฮะได้กำไรจากเหรียญหนึ่งมาสุดท้ายไปหมดกับการแทงม้าตัวอื่นๆหมดก็ไม่ดีนะ ปัญหาตอนนี้ที่ทุกคนเจอคืออะไรไหมซื้อแล้วเหรียญตัวเองไม่ขึ้นอืมใช่ไหมเป็นไหมซื้อแล้วตัวเหรียญตัวเองไม่ขึ้น แล้วปรากฏว่ากำลังรอระหว่างที่รออยู่ มันมีเหรียญใหม่ที่ที่แบบน่าสนใจ หรือไปเจอเหรียญอื่นที่มันพุ่ง แล้วก็เจอเหรียญอื่นที่มันพุ่งแล้วพุ่งเล่าทำไมเหรียญกูไม่พุ่งสักทีนะนี่คือ pain point ใช่ไหมจี้ใจดำใครเปล่าวะ <laughs> ต่อนะฮะเอ่อไปดูต่อนะเรื่องของ Cardano Foundation นะฮะ Partner ก็เป็นข่าวดีของฝั่งน้อง ADA อีกเช่นเดิมนะครับ เป็นเรื่องของ Cardano ที่ไป Partner กับบราซิลนะครับ Petrobras น่าสนใจก็เป็น บริษัทบล็อกเชนนะที่ใหญ่ใหญ่อันดับต้นๆของบราซิลอยู่เหมือนกันนะก็จะไปทำเรื่องของ oil grant อะไรสักอย่างเนี่ยของบราซิลนะของน้ำมันอืม เป็นข่าวดีของชาว ADA นะฮะก็ผมก็อยากให้มันมี ADA มาในเมืองไทยด้วยนะ เพราะว่าเพื่อนๆก็หลายคนก็เล่นอยู่นะฮะ แล้วก็ล่าสุดครับผมพามาดู ที วี แอล นะ Total Value Lock ของ ADA All Time High แล้วเด้อนะ ADA ครับ ตอนนี้ Total Value Lock ถ้าคุณมาอยู่ที่ DeFi Llama นะครับ ซัดไป สี่ร้อยยี่สิบ ล้าน ซึ่งเลยจุดสูงสุดของปี สองพันยี่สิบสอง ไปเรียบร้อยแล้ว คือประมาณ สามร้อยยี่สิบ กว่าล้านเนี่ยวันนี้เลยเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ Ecosystem ADA ก็ทำงานได้เป็นอย่างดี ถ้าคุณดู Ecosystem ด้านล่างเนี่ย Indigo MintSwap นะฮะ แล้วก็ Liquid นะฮะ มี Jet ด้วยนะ Jet Stablecoin นี่ก็อันดับ สี่ เลยนะ ก็ อ่า Astater นะก็อันดับ ห้า นะ น่าสนใจก็เรียงตามนี้เลย อืมมันก็เรียง ที วี แอล จากมากไปน้อยนะ ติด ห้า อันดับแรก เอ่อ ตอนนี้ส่งผลให้เอ่อ ที วี แอล ของ Cardano ทำ all time high ก็ต้องบอกเป็นภาพที่ดี ภาพที่บวกสุดๆของ Cardano มีคนมาใช้ Ecosystem เยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อืม มาพามาดูแฟนคลับน้องเค้กหน่อยนะ น้องเค้กดีใจด้วยนะ เค้กเนี่ยก็มี proposal ตัวใหม่ที่ผ่านนะครับ เรื่องของการ burn Cake เพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็นำพาไปสู่การขึ้น Spark อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้น้องเค้กก็ดูใช้ไรพอสมควรนะฮะ ว่าเออสภาพมันกลับมาแล้ว น้องเค้กก็จะกลับมาไหมนะฮะ น้องเอด้าอย่าเรียกว่าแล่นเลย เรียกดอยอยู่ <laughs> ใช่ใช่ใช่ดอยอยู่จริงๆนะฮะ เดี๋ยว เอดาก็กลับมานะฮะ แล้วผมอยากให้มี Ecosystem ของ เอดานะฮะ เดี๋ยวผมไปคุยกับผู้บริหารเขาอีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้าถ้าได้เนี่ยจะเชิญคุณชาลส์มาลงทุนที่ไทยเนี่ยแหละดี <laughs> แล้วถ้าถ้าเขามาที่ไทยนะ ผมจะขอเป็นรายการแรกสัมภาษณ์เขาเลยนะ ชาลส์ฮอสกินสันออกรายการ The Big Secret เป็นคนแรกในประเทศไทย มันจะดีไหมเนี่ย <laughs> อ่ะก็คงจะฝากดูกันด้วยแล้วกันนะ ถ้าเชิญได้ก็จะเชิญ <laughs> ตอนนี้ยังยังไม่ได้อยู่นะครับ โอเค อ่ะ Pancake Swap ก็ประมาณนี้ อืม เอ่อ เรื่องของ Gala ครับ ไม่ทิ้งน้อง Gala นะครับ ช่วงนี้ Gala เนี่ยก็เป็นเทรนด์ที่ต้องลุ้นกันนะ ลุ้นก็เป็นภาพที่ดีแหละ ดูจากรูปวัวเนี่ยก็รู้แล้วแล้วมันจะกระทิงนะครับ แต่ว่าผมให้ข้อคิดอย่างนี้กัน Gala เนี่ยอาจจะต้องไปมองนะ วันนั้นก็มีการทำคอนเทนต์ Gala แล้วนะ ขึ้นซึ่งละเอียดมากๆนะ ใครยังไม่ไปดูนะครับ ไปดูซะนะฮะ ใครอยากเล่น Gala ผมไม่แนะนำการเล่นเหรียญไหนก็ตามที่ไม่ศึกษา Fundamental ไม่รู้อะไรเลย แล้วก็เขาบอกว่าจะขึ้นเนี่ย ขอร้องเถอะนะ อย่าลงทุนแบบนั้นเลยนะฮะ คุณควรจะต้องไปรู้มันนิดนึงนะ คุณจะได้รู้ทางหนีที่ไล่ว่ามันคืออะไรนะครับ Gala ทำเกมนะครับ ที่ผ่านมาก็มีหลายเกมที่ work บ้างไม่ work บ้าง อ่ะ พูดกันตามเนื้อผ้านะ บางเกมก็เข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าของมันแพง มันคือการไปหาเงิน มันคือการหาเงินนะฮะ เกมเนี่ยสนุกอย่างนั้นไหมอ๋อก็โอเค แบบกำลังก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าสนุกแบบโหยหาจะต้องกลับมาเล่นไหม มันยังไม่ขนาดนั้น แต่เหนือสิ่งอื่นใดหลายๆเรื่องคือเท่าที่บ่นบ่นกันมาฟังฟังกันมาคือยังมีบางอย่างที่มันแพง item มันแพงคือมันรู้สึกว่ามันโดนขูดเลือดขูดเนื้อกันเดือนไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย ecosystem มันไม่เกิดสักทีนะครับ ก็ต้องรอ partner นะฮะ strategic partner นั่นเองเอ่อ Gala เนี่ยราคาจะขึ้นได้ผมว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะต้องไปดูเรื่อง partner นะฮะ คิว หนึ่ง เนี่ย จะอาจจะมีอะไรที่เด็ดๆเกิดขึ้นกับ Gala ก็ได้นะครับ เรื่องของเอ่อการเซ็นสัญญากับบริษัทเกมที่จะมาพัฒนาเกมร่วมกันเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คืออย่างที่ หนึ่ง อย่างที่ สอง เราต้องไปดูต่อว่าเกมที่เขาพัฒนาเนี่ย ecosystem เป็นยังไง tokenomics เป็นยังไง มันสร้างมาเพื่อ เพื่อเขาไม่ใช่เพื่อเราหรือเปล่านะเข้าใจความหมายไหมเพื่อเขาไม่ใช่เพื่อเรา หรือมันเพื่อเราทั้งคู่ ถ้ามันเพื่อเขาก็คือมันก็จะมาสไตล์ เอาเงินอย่างเดียวนะฮะคนไปเล่นก็คือเสียเปรียบเล่นยังไงก็คือกูก็มันแพงด้วยแล้วก็เล่นเพราะว่าตัวเองถือ Gala ไงเลยไปเล่น แต่ว่า มันจะมีสักกี่คนคือเกมมันต้องสนุกก่อน มันต้องเข้าถึงระดับ mass ให้ได้มากที่สุดงั้นจริง ๆ แล้ว profit มันควร sharing มันไม่ควรมีใครที่มันได้อยู่คนเดียวเยอะๆเกินไปแบบเนี้ยมันจะไม่ยั่งยืนนะไม่ยั่งยืนก็ต้องดูที่ partner งั้นผมมองว่าราคาเหรียญเนี่ยมันจะแกว่งตาม partner ที่เข้ามา partner เข้ามาทีราคาก็ขึ้นขึ้นขึ้นอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย timeline ต่างๆ และ ecosystem ถ้ามันไม่ดีเมื่อ result มันออกมาไม่ดี ราคาก็ตกนะเช่นเหมือนเข้าไปเล่นละมันไม่ได้อย่างนั้นนี่หว่าเล่นแล้วมันก็ ภาพมันก็ไม่ดีนะถ้ามันไม่ดีมันก็คือไม่ดีนะมันมีแค่นี้แหละเกมมันคือต้องสนุกสนุกแล้วมันไม่เบียดเบียนคนเล่นจนเกินไปนะมันมันไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับถ้ามันสนุกแต่โอ้โหทำไมมันเหมือนโดนตีหัวเข้าบ้านไงไม่รู้นะใครจะอยากเล่นนะแบบนั้นก็ก็มีแค่นี้แหละนะถ้าคนเข้าไปเล่นรู้สึกว่ามันก็ friendly ดีเอ่อก็เก็บเราในความสมเหตุสมผลระดับหนึ่งอ่าผมว่าก็มีคนเล่นไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นหรอก Gala ต้องลุ้นเรื่องพวกนี้ให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะโตแบบยั่งยืนแล้วก็ bullish ยาวๆ ขอบคุณที่ติดตามลาไปก่อน สวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย